เรื่องเพราะวันนี้เรากินแครอทมาด้วยครับ
ลมแรงที่ลมปิวฮะ
ได้ข่าวว่ามือเดียวก็ได้นี่
ครูครับอันนี้ก็ไม่เอา
ปัง
อันนี้
ครูครับ
แชมป์สารฝันของเรา
โอ๊ยขอโทษทำไมอ่ะ
วันนี้มีใครแซวข้าวแกงไหมอ่ะ ถ้ามีเนี่ยมาบอกพี่เจยเดี๋ยวพี่เจยจัดการให้นะในโมกเนี่ยจะได้ไม่กล้าทำอะไรแผลงๆอีก
ไม่ต้องไปว่าในโม่หรอกครับ
ติดกูเห็นไหมบอกแล้วน้องมันติดกูแล้วกูเรียกในโมก
เดี๋ยว ถึงกูจะเซ็นให้มึงไม่ได้อะ แต่กูส่งกำลังใจให้มึงได้นะ
ท่าแรกนะ พี่ต้องนี่ปุ๊บแล้วก็อย่างนี้
เฮ้ยไม่ต้องกูทำเองได้ เฮ้ย
โถถ้าไม่คุย
อะไรนะ นี่ ดีครับได้กลับบ้าน
พรุ่งนี้ก็มาต่อ
พรุ่งนี้มาต่อใช่พรุ่งนี้มาต่อ
โอเค
ของแรงครับ
เจอกันครับ
เชิญครับ
ติดตามชมแค่ที่แกง Only Boo ทุกวันอาทิตย์ เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25 และรับชมพร้อมกันทั่วโลกทาง YouTube GMMTV